แสนชัย โอ้ยแสนชัย
ว่าเดี๋ยวสมมุติแล้วก็มันนี่นะก็รอบเดียวอ่ะ
ธนวัฒน์ โอ้มาที่แดนกลางให้พงพิสิทธิ์ไม่ผ่านอยู่ที่รังสิมัน แฮนด์บอลทางด้านพงพิสิทธิ์
หาครูหาครู ค่อนค่อนก็ต้องลงเลยค่อน เช็คเสาน้ำเช็คเสาน้ำ
วีรพล หาเข้าไปห้องนี้โอ้โห
เดินมาเดินมาเดินมา
ธนวัฒน์ส่งมาที่ทางด้านสรวุฒิสรวุฒิแสนชัย พงพิสิทธิ์อยู่บอลไว้ลูกนี้ผ่านมาได้ไหมพงพิสิทธิ์ไปครับลูกนี้พงพิสิทธิ์หลุดไปแล้วครับทางด้านพงพิสิทธิ์ถึงเส้นหลังผ่านเข้ามาไม่ผ่าน
นน ไอ้คอนเรียนนี้
รังสิมันส่งมาที่สรัน สรันไปครับสรันพรสรันเติมพรเข้าไปสองคน อยู่ที่แสนชัยย้อนมาที่ธนพล ธนพลอ่านเข้าไปลูกนี้ ทางด้านมงคล ไม่ได้โยนยาวมา
เก็บมาเก็บมาดันมาดันมา
อยู่ที่วีรพล
ไหลมาไหลมาอันบีมาอันบีมา
วีรพล
อันบีมาอันบีมา
วีรพลใช้ความหนากันไปอยู่ครับ ผ่านไปวีรพล บีบยาวมาที่สรันทันไหมลูกนี้ ไม่ทัน
ยูโรยูโรดันมาเลยดันมาเลย
ยกไปแกนมา
อันดันมาอันดันมาอันดันมาอัน
เขียนมา
ธนวัฒน์ โยนยาวมา โอ้โหลูกนี้กระแทกด้านหลังครับสัตวัฒน์
ค่อนค่อนเบาเบา เช็คเสาเช็คเสาหากูหากูแล้วหากู
อยู่ที่นะครับมงคล อยู่ที่ โอ้ยสลัน ชนเสาครับลูกนี้ ผู้สาประตูก็วิ่งเร็วครับลูกนี้ ทางด้านสรันพร รังสิมัน หลอกน้องชาย
เอออันนั้นโดนเลยเด้อหามเศร้าเด้อ
รังสิมันกับสรันพรนี่เป็นพี่กับน้องนะครับคนละทีม
จ้าก็ได้ลูกแล้วนะ
พอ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  อันดันไว้อีกอันดันไว้อีก ตามโพดมันตามโพดยูโรอีกยูโรไหนมาอีก
อยู่ที่ทางด้านธนพล
เตี๋ยเตี๋ย
ตามมาติดที่สราวุธ
บีไปยูโรบีไป
ธนพลอีกครั้งหนึ่ง
หัวลง
รังสิมันบียาวมาที่แสนชัยแสนชัยให้สลันอีกครั้งหนึ่งสลันสลันเก็บบอลได้สลันพลิกยิงกันเข้าไปลูกนี้แหม่บอลลูกนี้ ต้องตัดออกไปครับลูกนี้วงพล บอลมันกระเด้งแค่พื้นก่อนถึงผู้รักษาประตูก็รับยากครับลูกนี้
หากูหากูยูโร เดี๋ยวคิดหากูเร็ว
มาลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู
หูฟิล์มบักทิวได้มาแต่บักทิวไปฟิล์ม
วางยาวมาที่สัตวัฒน์ลูกนี้
มาไอ้คน
ส่งมาที่ธนพล
ยูโรสองคนเนี่ย
สัตวัฒน์ ขยันครับสัตวัฒน์นี่
นอนนอนนอนไม่ยืนท่านไอ้คนไอ้คนไอ้คนออกไปขางข้างนึง นอนขึ้นมายืนสูงไว้
ธนพลมาที่
มานอนมาเร็ว
รังสิมัน รังสิมันขวางสนาม สลัดทางด้านสัตวัฒน์ออกไป ลูกทุ่มของทางด้านขาแล้วสี่ยังเป็นประตูต่อสี่
อันอัน บ่ต้องลงแหมขึ้นมาเลยแหมขึ้นมาเลยแหม พี่เลย
สั้นมาที่รังสิมัน รังสิมันให้ธนกร ธนกรส่งที่รังสิมันครั้งหนึ่งธนกรให้ อยู่ที่พงพิสิทธิ์ธนพล น้องไปที่ วีรพล มาที่ธนกรดีเจ้าที่แดนกลางให้สลันส่งมาที่แสนชัย ธนวัฒน์แสนชัยเก็บบอลไว้ได้ไม่ทันครับตรงนี้
มาโดนมาโดนมา โดนมาอีกโดนตรงกลางอีกโล
มาที่ลูกนี้
นอนดวงนอน
ประกาศโอ้ยสลันพรเนี่ย ตัดมา ตัดมาธนกรให้แสนชัย แสนชัยมาที่ ทางด้านสลัน สลันไปตามริมเส้นว่าไงลูกนี้ สลันพลิกอะไรสวยขวางสนามไปที่ธนกร ธนกรมาที่รังสิมันน้องคือ
บีมาบีมาโลบีมา
วีรพลศรีมาพงศ์
มาบีมานั่น
ต่อไปครับหนึ่งบอลพุ่งลูกนี้เอ้าโอ้ยสองแตกครับลูกนี้แม่ บอลจะเข้า ในครึ่งนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับคาราสี่
โอ้ก็มันสิง่ายมันก็ง่ายโพดเนาะ
ตอนแรกซองแตกนึกว่าจะ ติดผู้รักษาประตูเด้งออกมาแต่ว่าผู้รักษาประตูต้องกวักนะเมื่อกี้กวักก่อน ขอเปลี่ยนตัวครับ
ว่าแล้วหลงสิมันมีแท้ว่า
ธนากรออกเจ้าต้นชื่ออะไรเจ้าต้น ชื่อจริงต้น บ่ไปแล้วเนาะ มันก็ต้นขึ้นก็เนาะ ไปที่แสนชัย แสนชัยขวางไปที่ทางด้านธนพล แข่งกันแบบรัดกุมครับช่วงนี้ขาแล้วเจ้าต้นถามที่จริงไม่บอก ขวางไปที่ทางด้าน อะไรนั่นเนี่ย ชำนาญวีรพลเหรอ โยนมาแดนหน้าตรงนี้ออกหน้าหลังไป ถึงจะไม่มีแสงแดดนะครับแต่ความร้อนนี่ไม่ปราณีใครเลยนะช่วงนี้
ปวดแขน เพราะว่าเขาถ่ายทุกคนนั่นล่ะ
แต่เอ้า โยนยาวครับธนวัฒน์ ผ่านแสนชัยโค้งไปที่เจ้าต้น อ่ามงคล แปลออกง่ายๆครับตรงนี้ เป็นลูกทุ่มของทางด้าน ขาแล้วสี่ ก็ยังคงเหมือนเดิมครับปีนี้ใครได้แชมป์รุ่นประชาชนชาย จะได้โควต้าในการเข้าแข่งขันฟรีนาเมืองบัวครับครั้งที่ยี่สิบสี่ คุณนาสายันนาพันธ์นะครับแจ้งมาแล้วนะให้โควต้าเลยไม่ต้องเสียค่าสมัครและค่าประกันทีม สำหรับทีมที่ได้แชมป์นะ ให้ผ่านธนวัฒน์มามา
เดี๋ยวนั่งไม่ลงของเฮาปะ
ทุ่มของทางด้าน
อันอัน อันไปยืนแทนพิมพ์เนี่ยพิมพ์ขึ้นมา
หาแล้วสี่ แสนชัยที่จะสั้นไปที่รังสิมัน รังสิมันขวางไปไม่ผ่านมงคลดีจ้ามา
เดินเลยพิมพ์เดินเลยพิมพ์เดินเลย
ยังติดอยู่ที่ทางด้านวีรพลอีกครั้งหนึ่งวีรพลอ้าวลูกนี้ออกไปเอง สราวุธ จะทุ่มให้ทางด้าน นครบางอ้อสั้นๆที่พงศิษฐ์ โอ้ในหน้าประตูลูกนี้ออกหลังไป
เดินมานอนเดินมา พิมพ์เดินมาพิมพ์เดินมาเลย บีบหนาเลยพิมพ์ขึ้นมาเลย
ไปแล้วลูกนี้ยังอยู่ที่ทางด้านธนพล อยู่ที่รังสิมัน
บีบไปยูโรบีบไป
รังสิมันรังสิมันพลิกย้อนโอ้วีรพล
บีบไปนอนบีบแม่ บีบไปเลยนอนบีบไป
ธนพลโอ้แรงไปลูกนี้
ยูโรไหวบ่ยูโรไหวบ่ ไหวบ่ ดีดีดี ยูโร ยูโรยูโรไหวบ่ไหวบ่เดินไหวบ่ เออขันบ่ไหวปีนเข้าไปนั่นเด้อ หลัง
ฟุตบอลคู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมนะครับตรงนี้เราต้องทำเวลานะครับเผื่อฟ้าฝน
เดินนอนเดินนอนเดิน
คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวให้พร้อมรอบรองชนะเลิศ น้องพิพานะครับพบกับทางด้านนครบางอ้อเอ ถ้า มาถึงแล้วเตรียมตัวเลยนะครับเพราะว่า เราจะทำการแข่งขันเลย ท่านจะได้พักถ้าไม่มีอะไรท่านจะได้พักนานขึ้นนะ เสร็จเร็วก็ได้พักนาน นะครับ
อันเดินมาอัน พี่คิกพี่คิก
เพราะว่าต้องแข่งขันรอบชิงชนะเลิศอีกนะรุ่นประชาชนชายในคู่สุดท้ายนะครับ
ไอ้คอนไอ้คอน ไอ้คอน
ขอเปลี่ยนตัวครับทางด้าน ขาแหลว เอฟ ซี ใครออก แสนชัยสวรรณครออก
เดินหาเลยคอนเดินหาเลย
ชินวัฒน์หาพันเข้า
อันเดินไปอีกอันเดินไปอีกพี่คิกอะ
ธนวัฒน์
อันฉีกนี้จากเขาอันฉีกนี้จากเขาอัน
หลังหลังของ นครบางอ้อฟาดมา
พอพอพอบอลลงบอลลงบอลลงต้องมีละต้องมีละ พออันอันพอพอยูโรแท้แล้วไม่ต้องลงไปแล้ว ยืนว่ายืนว่าอีกอันอันขึ้นมาอีกบอลลงบอลลงอันพออีกผมยังต้องลงแล้ว เออปล่อยเลยปล่อยเลยเอาคุ้มได้อยู่ พอคอนพอ
โดมียามาหน้าประตูว่าไงลูกนี้ชินวัฒน์ สราวุธ ขวางนะทางบอลให้ไม่ให้ชินวัฒน์เล่นง่ายๆ
เตี๋ยเตี๋ย
ติดใจเกียร์ประตูเดินมาที่ทางพิจิตรครับลุงพล ทางพิจิตร อยู่ที่รังสิมันเอาให้ ธนวัฒน์ธนวัฒน์ธนวัฒน์ไปได้ไหมธนวัฒน์ไปเองธนวัฒน์น็อกหลบสวยครับธนวัฒน์ชินวัฒน์
พาไปพาไป
ธนวัฒน์ธนวัฒน์แม่จะไปไม่ถึง รังสิมัน ไปมาที่สลันสลันว่าไงลูกนี้สลันโดนจิ้มออกไป
เขาได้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  หาครูหาครูนอนไม่ต้องลงนั่น นอนไม่ลงนอนไม่ต้องห่วงหลัง
สลัน พลิกได้ไหมสลันขวางสนามไปที่ทางด้านธนพล ธนพลมาที่สลันครั้งหนึ่ง สลันจะบอลยาวครับลูกนี้
ใจก่อนใจ
ของอยู่ที่ชินวัฒน์ ชินวัฒน์ขวางมาที่ทางด้านเจ้าต้นเจ้าต้นเจ้าต้นพลิกสวยครับเจ้าต้นเข้าซ้ายยิงไหมเจ้าต้นอยู่ที่ทางด้านชินวัฒน์ ชินวัฒน์แหม แอนบอล
ฟิล์มฟิล์มรอละบอลฟิล์มรอละบอล เฮ้ยเร็ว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 
เดี๋ยวถ่ายทอดสดเมื่อกี้ เออจมกรรมการหากล้อง มงคลส่งมาที่สราวุธสราวุธ มาทางด้านแถบซ้ายให้พงวิสิทธิ์ พงวิสิทธิ์เคาะแตะไม่ผ่าน
บีบมาบีบมา
วีรพลโยนยาวมาแดนหน้า มงคลส่งมาที่สัตวัฒน์
ไปพี่ไป
ธนวัฒน์ธนวัฒน์พลิกได้ไหม เจ้าต้นแหมวีรพล
จานนะจานนะ
สกัดได้ครับลูกนี้ เล่นที่บอลแต่ว่า
เกียรตินะเกียรตินะเกียรติ
โยนยาวๆไปครับลูกนี้
อัน
เอาบอลอยู่ที่ทางด้านสรันพร วีรพล
บีบเลย
กลับมาง่ายๆให้ชินวัฒน์ในแดนกลาง
บีบไปบีบไป
ชินวัฒน์ ยิงมาลูกนี้ติดที่สราวุธ ดีมาที่ทางด้านธนวัฒน์
นอนมานอนนอนมา
หลังเขาหลังเขา
ชินวัฒน์ย้อนหลัง
นอนบีบนะ
อ้าวพงวิสิทธิ์ว่าไงลูกนี้วีรพล จะต้น ผมไปที่ธนพล ธนพลต่อส้นแหมยังติดที่สัตวัฒน์ สัตวัฒน์ไปครับสัตวัฒน์สัตวัฒน์โยนมาออกหน้าหลังไป
ดีดีดี บอลลงบอลลงสมีละสมีละ
ขอเปลี่ยนตัวครับนะขาแล้ว อ่าปอดออก ไปอีกรังสิมัน
เจ็ดเจ็ดนาที กล้ามแขนขึ้นเนี่ย
เอาเสื้อกั๊กให้เขาด้วยเสื้อกั๊กเสื้อกั๊ก
กล้ามแขนขึ้น
ใส่เสื้อเรียบร้อยก่อนค่อยเริ่มเกม
บอลลงบอลลงบอลลงนอน
รีบใส่เลยเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเวลาดูเวลาให้อยู่
เอาไปให้ อันดันนี้ดันนี้ดันนี้อัน
เดี๋ยวแบงค์หรือเปล่าเนี่ยลงไป
ผมยังต้องเสียแล้วอันไม่ต้องห่วงหลายดอก
แบงค์กับ
แทงยิงไหนสัตว์เนาะเจ็ดนาทีเนาะสองลูกเนาะ สุดยอดเลย
บ่ผ่านบ่ผ่านลูกดอกบ่ผ่าน
มามาพามาเร็ว
ยังอยู่ที่สราวุธ
มันจะหลวงง่ายดิเขาเตะเขา
อันมาเติมมาอันเติมมาเติมมา
ผ่านมาให้ธนวัฒน์ ยังอยู่ที่เจ้าต้นเก็บบอลไม่ได้ธนวัฒน์คืนบอลเก็บบอลมาได้ย้อนหลังมาที่มงคล มงคลครับนครบางอ้อบี ยังตามอยู่ศูนย์ประตูต่อสองครับสรันพรบีไปไม่ผ่านเจ้าต้น ดียาวออกไป ลูกทุ่มของนครบางอ้อบี มาไม่ผ่านยังอยู่ที่สรันพร นครบางอ้อต่อมาไม่ผ่าน เจ้าแบงค์ลงไปใหม่ ชื่ออะไรนะเจ้าแบงค์เลย อยู่ที่
บีบไปบีบไป
มาอ้าวว่าไงแต่ให้สลันตรงนี้สลันเข้าซ้ายสลัน ไม่ผ่านศตวรรษธินวัฒน์ ธินวัฒน์ ธินวัฒน์ว่าไงลูกนี้ไม่ผ่านคน สู่ทางด้าน ว่าไง อ่า โอ้โห ความหนาครับหนาครับกองหลังขาแหลว ส่งไปอีกแม่ถึงสลันไม่ทันจะเป็นพระเอกสักหน่อย อุตส่าห์ดันมาจากด้านหลัง
พามาอันพามาเลยอันพามาเลย
ที่บริสุทธิ์
พามาเลย นอนมาอีกเดินนอนเดินมานอนเดินมา
บริสุทธิ์คลองบอล มองบอลเองครับลูกนี้พงพิสิทธิ์ ผ่านไปถึงด้านหลังให้ธนวัฒน์ธนวัฒน์โยนไปได้มากไม่ผ่านด้านหลัง จบที่เจ้าต้นเจ้าต้นเจ้าต้นพลิกไปเองครับเจ้าต้นเจ้าต้นว่าไง เจ้าต้นไม่ผ่านศตวรรษศตวรรษเก็บบอลไม่ได้ขวางมาที่พงพิสิทธิ์ พงพิสิทธิ์จะเดินกลางไปเองไหมพงพิสิทธิ์ลำเลียงบอลไปเองมามาถึงที่ธนวัฒน์ธนวัฒน์ว่าไงลูกนี้ธนวัฒน์ไปถึงสนันพรสนันพรพลิกยิงลูกนี้ติด อันเข้าไปครั้งหนึ่งศตวรรษโอ้โห ออกด้านหลังไป
เจ๊เจ๊ ดันถึงมีอย่างน้อยหนึ่งไอ้อันมันตกลงไปไหมอัน
จะเก็บประตูของขาแล้วสี่นะครับและเปอร์เซ็นต์ในการเข้าชิงนี่
มาเลยมาเลยมันต้องดันลงไปมันไกล
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับช่วงนี้
พอพิมพ์พอ
โยนยาวไปครับธินวัฒน์ผ่านมาสรันสรัน แต่บอลยังครองบอลอยู่สรันย้อนมาที่ธินวัฒน์ ธินวัฒน์ให้สรันสรันสรันงัดไปที่เจ้าต้นเจ้าต้นแหม
โอ้ยฝ่ายจะเครียดเลยน้ำหนสองศูนย์นู่นน่ะ
นอนนอนพี่แม่นอนเออ
แบงค์อ้าวย้อนสนามครับลูกนี้
อันพิมพ์อันพิมพ์ อันซับเขาตรงกลางอัน
ธนวัฒน์ ออกไปไปให้นักเตะเจ้าพุ่มพวง
เล่นสั้นเล่นสั้น
ของทางด้านนครบางอ้อบี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน อันเขาไปพูดเล่นกันเลย เปิดกันไปเลยคุณยิงเขาได้เขตโทษอีกนะ
หวังตีไข่แตกก่อนครับ จังหวะนี้จะตีไข่แตกได้หรือเปล่า เหยียบบอลมากันลูกนี้เจ้าต้น อยู่คนเดียว ทุ่มเท อ๋อว่าที่พลทหารต้น ที่จะไป
เอาไง
โอ้มันก็มีพงพิสิทธิ์แม่ อ่า ไม่เป็นไรครับวันนี้ขอแค่ไม่เข้าประตูครับใครแล้วบอก โยนยาวมาครับลูกนี้ ผ่านไม่ได้ไปแล้วครับลูกนี้โย มาว่าไง ของบอลอยู่ตับทิพลูกนี้ไทยว่าไงนิดเดียวโอ้โห แม่ ลูกความหวังใกล้เข้ามาแล้วนะนครบางอ้อ
เบอร์สิบอะไรวะ
มันเป็นหมงจิตดอกบายช่วย
<laughs> ว่าแม่ตะกร้อเลยจีเป็นมงโลก
บอลอยู่บอลอยู่ที่สลันพรโยนมาแรงไปครับลูกนี้
นาทีหนึ่งครับ
แจกมาแล้วแจกมาแล้ว
ธนวัฒน์สลันธนวัฒน์ ผ่านไปครับธนวัฒน์ดึงขึ้นหลังอีกไปสวยแล้วธนวัฒน์มา ติดที่ทางด้านวีรพลโยนยาวมาลูกนี้ ทำยังไงก็ได้นะไม่ให้เพชรไปเพ่นพ่านอยู่หน้าประตูครับตรงนี้ มงคลส่งสั้นๆมาที่สราวุธแรงดีครับนะ ทางด้านทางด้านนครบางอ้อบีโยนยาวมาได้อีกครั้งหนึ่งเข้ามือทางด้านวีรพล น้องชายวีรนนท์ใช่ไหม เยาวมาลูกนี้
ตีบอลที่เมียมึง
เอาวันเขาไม่หมอลำดิไอ้
อ่ะ
ไม่หมอลำบ่
ของงานยังสงกรานต์
โห แห่นั่งนพมาศ เป็นต้องแห่เจ้าหาโล่ง
ปะแจ๊ดปะแจ๊ด
แห่จมอยู่อัดคลิปอยู่เด้อ <laughs> ได้แล้วไปลูกแล้วยางมาเอาแตลูก
ยาวครับลูกนี้วีรพล โอ้อ้าวแหม ดีที่เข้าทางวีรพล มาที่ชินวัตรชินวัตรชินวัตรโยนไปตามเส้นให้สลันแหมสราวุธ สกัดออกไป ได้ละบอล ท่านประธานหมุน <laughs> ไปไม่ได้นะท่านประธาน
ก็จบไป จากนาที่เหรอ
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
โยนยาวลูกนี้โกกแหมพลาดไปหมดเลยตรงนี้ยังอยู่ที่ทางเจ้าต้นมาที่ทหารใหม่
ยี่สิบเอ็ด
ผ่านมาหน้าประตูว่าไงลูกนี้ยิงลูกนี้โอ้ย